PEPE Coin จะเข้ากระดาน Binance หรือไม่ในความเห็นของผมผมคิดว่ายังไง นะวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูน ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy วันนี้เรามาติดตามเหรียญ PEPE Coin ด้วยกันมีหลายข่าวนะครับ มาจากอาร์เธอร์เฮเยสมาจากเดวิดกุชินเตน มาจาก CZ นะครับ ฉะนั้นหัวข้อหลักๆคือ PEPE Coin จะเข้ากระดาน Binance หรือไม่ ถึงแม้ว่า CZ จะมีการสรุป อะไรออกมาที่เราจะต้องมาแกะกัน แต่ส่วนตัวผมคิดว่ายังไง โอเค นะครับ มาดูข่าวแรกก่อน อันนี้เป็นข่าวของเดวิดกุชินเตน นะครับ เขาก็รู้สึกสลด นะครับ รู้สึกว่า เหรียญมีมอย่างเปเป้เนี่ย จะถูกแทนที่ด้วย ตำแหน่งของชิบะอินุ นะครับ คือชิบะอินุจะโดนแซงแล้วจากเปเป้ นะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เปเป้นะครับ เห็นปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าของชิบะอินุตามข้อมูลของคอยเกโก ประมาณการซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงของเปเป้อยู่ที่ 357 ล้านดอลลาร์ เทียบกับชิบะอินุคือ 125 ล้านดอลลาร์ นะครับ แล้วผู้คนได้เปลี่ยนตำแหน่ง จากชิปเป็นเปเป้แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลของเดวิดกูชินเตนนะครับ ในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2023 ก่อนหน้านั้นนะครับ ทางเดวิดกูชินเตนเขาบอกว่าเปเป้เนี่ยจะไม่มีทางแทนที่ชิบะได้ และจะไม่มีทางไต่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ใน Dogecoin ได้ นะครับ คือจะไม่เป็นราชาของเหรียญมีมแน่นอน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบกับเหรียญอย่าง บ้อง หรือบล็อกบล็อก ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ย ก็บ่งบอกถึง ศักยภาพนะครับที่สำคัญ นะครับ ว่าเปเป้เนี่ยเป็นเหรียญมีม ปั่นขึ้นมาเล่นๆ ไม่ได้สร้าง value หรือคุณภาพเท่ากับชิบะกับ Dogecoin ที่ถูก list บนกระดานเยอะๆ แล้วก็มีการยอมรับเป็นตัวแทนของการชำระเงิน เป็นเว็บ 3.0 เป็น Metaverse และก็เป็นอะไร blah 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 นะครับที่เปเป้ยังไม่เห็นตัวตนขนาดนั้น เขา ไม่ confirm ตอนนี้นะครับเปเป้นะก็เปิด ไอ้ future นะครับกระดาน future อันนี้อดีต CEO ของ BitMEX นะครับชื่อ Arthur Hayes หรือ Arthur Hayes นะครับก็ยินดีต้อนรับ PEPE Coin นะครับ เกี่ยวกับ future ในทวิตล่าสุด และเขาบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมปี 2023 นะครับBitMEX นะครับก็สามารถที่จะ เทรดเปเป้เป็น future ได้ แบบ short แบบ long ได้หมดเลยนะครับเป็นเปเป้ต่อ USDT นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ปรากฏขึ้นมา เรามาดูข่าวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการเข้ากระดาน Binance ฉะนั้นนะครับ เนื่องจาก CZ นะ มี AMA นะครับคือมีการ ทอล์กโชว์แล้วกัน พูดนะครับ กับ รายการรายการหนึ่งนะครับในโลกของคริปโต นะครับโดย CEO ก็คือ ชางเพิงเจ้าหรือ CZ นั่นเอง นะครับ ก็พูดถึงเปเป้นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็ เขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าเปเป้เนี่ย เขาจะ confirm เข้าหรือเปล่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น นะครับ แต่ เขาก็ได้ เปิดเผยชื่อโดเมนนะมีราคาประมาณ 2,000 ดอลลาร์ในตอนนั้น นะครับคือมีหลายเหรียญเลย มีเหรียญเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า เขาก็ถามนะครับว่า ไอตัวเหรียญ PEPE Coin เนี่ย จะแสดงบนรายการ Binance หรือไม่ CZ ไม่ได้ตอบทันทีนะครับ บางทีเขาอาจจะเข้าใจนะครับแล้วเขาก็ตอบ มันจะเป็นสิ่งที่ ทำให้ปฏิกิริยาตลาดเกิดขึ้นทันทีนะครับสิ่งนี้เราจะเรียกว่า Binance Effect เมื่อ Binance แสดงรายการเหรียญมันจะพุ่งขึ้นสูงทันทีทำให้ Pepe ขึ้นมาถึง 300% เนื่องจากมีการเปิดเผยแล้วมันเข้ากระดาน OKX แล้ว นะครับตอนนี้ Binance กำลังถูกกำหนดนะครับจากความสนใจของผู้ใช้เขาก็สรุปว่า Pepe ยังมีแนวโน้มและความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นตอนนี้นะครับฉะนั้นการแลกเปลี่ยนก็สามารถแสดงรายการได้และเขายังอธิบายด้วยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการจดทะเบียนเป็นการส่วนตัว Binance จะเป็นคนวิเคราะห์เอง นะครับก็มีหลายช่องเขาก็บอกว่า เปเป้อุปทานมันเยอะไปนะครับเขากลัวมันจะเป็นแบบ Squid Game นะครับเขาต้องมีการกลั่นกรอง นะครับ ตัวเหรียญเขากลัวจะถูกลักพู อย่างนี้ใช่ไหม นะครับหลายช่องก็มีการวิเคราะห์อย่างนี้แต่ส่วนตัวผมล่ะ ผมบอกว่าเปเป้ จะจดเข้ากระดาน Binance หรือไม่ ผมบอกเลยนะครับว่าข่าวมาอย่างนี้ คนเขียนอย่างนี้ จะเหลือหรอครับ ทำไมผมพูดอย่างนั้น ที่ผมพูดนะเพราะหนึ่ง เปเป้มีองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่คล้ายกับเหรียญมีม อย่างพวก Baby Doge นะครับคือ Binance มีความสนใจ มันคือมีความพิเศษคือมันเริ่มมีการเล่นฟิวเจอร์ เริ่มเห็นแล้วนะ สอง คือ backup มันดี ผมเชื่อว่า backup มันดี นะครับ หลายคนสงสัยว่าเป็นอีลอน มัสก์ นะครับแล้วก็มีเหรียญโคลนหลายตัวของเปเป้ที่เกิดขึ้นมา แล้ว ผมจะพูดว่ายังไงดี นะครับ เหรียญโคลนของเปเป้หลายตัวเกิดขึ้นมานะครับแล้วมันมี reference นะครับเป็นบอท ของ Twitter ฉะนั้นถ้าเปเป้ นะครับเป็นของอีลอน มัสก์จริงมี backup จริงเพราะมันเข้ากระดานอย่างรวดเร็ว แปลว่า back ต้องดี คล้ายๆกับ PawSwap มันก็จะมีโอกาสในการเข้ากระดาน Binance เยอะ ประเด็นที่3 05 ตัวแล้ว นะครับ เปเป้จะรออะไรตอนนี้ 1 เผา 2รอเมาออก นะครับซึ่งตอนนี้05ตัว มันจะกลับไปเกือบ06ตัวอีกรอบหนึ่งรอช้อนได้เลย นะครับเพราะมันมีฟิวเจอร์แล้วมันจะตึงราคาไว้ แล้ววันดีคืนดี Binance จะประกาศ list Pepe ค่อนข้างชัวร์ ถ้า ไปข้อมูลอย่างที่2ที่3ผมคือ back ดี มีไว้สัก10 ดอลลาร์ขำๆไม่ตายครับ ผมบอกประมาณนั้นคุณเก็บไว้เลย แต่ถ้าเกิดอยากจะรวยกับมัน all in มันอย่าทำ ผมบอกประมาณนั้นแล้วคุณจะเสียใจเพราะมันยาว นะครับเพราะคนหลายคนบอกว่าเข้าไปแนนไหม จะเข้าหรือเปล่าอาจารย์ เปเป้อะ ผมบอกว่ามีโอกาสเยอะ นะ เพราะตอนนี้มีเหรียญที่เริ่ม flip กับเปเป้แล้วคือ Godzilla Coin ชิบะนะ เป็นเหรียญแกนนะ มันก็ยังมีคนมีบางเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ย่อยของเจ้าของเดียวกันอย่าง QOM กับ Predator of Shiba อย่างมากาวเลยคือมีการ flip ร่วมกัน แสดงว่าเปเป้ จะต้องมี back ที่ดีมากๆถึงแม้ว่าจะดูเป็นเหรียญกาวเหรียญปั่นมี กระเป๋าแค่6กระเป๋ากระเป๋าละล้านดอลลาร์ นะครับ หรือล้านกว่าเปเป้ แต่เปเป้ถามว่าพร้อมไหม แทบจะพร้อมเลย นะครับ รอ ให้มันคงรูปสักนิดนึง นะครับ แล้วค่อยเข้าไป มันอาจจะเข้ากระดาน Binance ก็ได้ ราคามันพร้อมแล้ว อะไรก็พร้อม มันไม่เหมือน Baby Doge นะ 0 8 ตัว 8 ตัวอย่างนั้น เพราะอุปทานมันเยอะ ไอ้นี่อุปทานมันน้อย นะครับ อุปทานมันน้อย มันเริ่มต้นด้วยก็ประมาณ 0 6 ตัว ประมาณนั้นนะครับ 7 ตัว อุปทานมันน้อย แล้วเหรียญมันไม่มีชื่อนะครับ ใครจะดันก็ดันได้นะครับ ในช่วงแรก เหลือแต่พอมันเข้ากระดาน Binance นี่สิ น่าสนใจ ส่วนตัวผมว่าเข้ากระดาน Binance นะครับ ใครจะคิดอะไร ก็ มันไม่ผิดอ่ะ แต่ผมคิด ทำไมผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็มันพร้อม นะครับ พร้อมยิ่งกว่าไซตามะอีก ไซตามะ 0 5 6 ตัวเอง อันนี้ 5 ตัวนะครับ แถมมีฟิวเจอร์ แล้วมีคนดันแบบนี้ มีคนทำข่าวอย่างนี้ไซตามะยังไม่ดังขนาดนี้เลยนะ เปเป้มาอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเป็นข่าวนี้ น่าสนใจนะ ไม่เกิน$100ลองใส่เข้าไป เดี๋ยวรอมันย่อแล้วก็ใส่เข้าไป ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นความเห็นของผม อาจจะไม่ถูกก็ได้ นะครับ แต่ลองพิจารณากันดูนะครับว่ามันก็มีสิทธิ์เหมือนกัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญก็คือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราก็ชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่าเปเป้จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบ